สามีสุดงงภรรยาขายของออนไลน์แพงกว่าที่อื่นสามเท่าแต่ทำไมยังขายดีจนส่งแทบไม่ทันก่อนรู้ความลับที่ทำให้ตกใจข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวจากสามีรายหนึ่งในเวียดนามเมื่อเร็วๆนี้นะคะเขาได้ออกมาแชร์ประสบการณ์เหนือความคาดหมายโดยเขาเล่าว่าภรรยาของเขาเป็นคนที่มีไหวพริบคล่องแคล่วและชื่นชอบการขายของออนไลน์จนเริ่มเป็นที่รู้จักจากการไลฟ์สตรีมมีลูกค้าเข้ามาสั่งสินค้ากับเธอเป็นจำนวนมากแม้ว่าสินค้าของเธอจะราคาสูงกว่าตลาดถึง สองถึงสาม เท่าในตอนแรกเขาเข้าใจว่าภรรยาของเขามีทักษะการขายที่ดีทั้งพูดเก่งและรู้วิธีสร้างความไว้วางใจกับลูกค้าแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขากลับเริ่มรู้สึกเป็นกังวลหลังเห็นว่าคนที่ขายสินค้าแบบเดียวกันในราคาที่ถูกกว่ามากก็ยังลำบากแต่ทำไมภรรยาของเขาถึงตรงกันข้ามขายได้ดีจนส่งแทบไม่ทันจนวันหนึ่งเขาได้รู้คำตอบที่สงสัยเมื่อบังเอิญเดินผ่านห้องทำงานของภรรยาเขาเห็นว่าบนจอคอมพิวเตอร์มีคลิปผลงานที่เกี่ยวกับการโฆษณาขายสินค้าทว่านักแสดงหลักในนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเขาเองในขณะที่กำลังยกน้ำหนักเผยให้เห็นกล้ามเนื้อชัดๆพร้อมข้อความประกอบว่าแค่ลองก็รู้ว่ามันทั้งสวยและโดนใจสามีความจริงก็คือทางสามีเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสทางภรรยาจึงแอบไปบันทึกภาพและเสียงของเขาตอนที่เขาไปฝึกสอนหรือตอนออกกำลังกายแล้วนำมาทำเป็นคอนเทนต์โฆษณาขายสินค้านั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้สินค้าของเธอได้รับความนิยมทางสามีรู้สึกอายมากในตอนที่รู้ว่าเขากลายเป็นเครื่องมือการขายของของภรรยาแต่ภรรยาได้อธิบายว่าคุณหล่อแถมหุ่นเป๊ะออร่ายังกับ ซี อี โอ ในหนังฉันจะไปพูดอะไรให้คนอื่นเชื่อได้นอกจากโชว์ภาพลักษณ์ที่แท้จริงในบ้านของตัวเองให้คนอื่นเห็นทางสามีได้ยินดังนั้นถึงกับเถียงไม่ออกและอดยิ้มไม่ได้ทั้งเขินและรู้สึกตลกขบขันอีกทั้งยังได้รู้ว่า feedback ของเขานั้นค่อนข้างดีจนมียอดคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นมากและลูกค้าก็ให้ความสนใจส่งข้อความหาเธอไม่หยุดแม้กระทั่งถามเคล็ดลับวิธีรักษาหุ่นและดูแลสามีให้แข็งแรงนอกจากนี้เมื่อพิจารณาดูรายได้ที่ภรรยาสามารถหามาให้ครอบครัวรวมถึงการดูแลลูกๆให้มีชีวิตที่ดีและได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพตัวเขาเองก็ปฏิเสธไม่ได้สุดท้ายจึงเข้าร่วมด้วยการตั้งใจออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นโดยมองว่าเขาเป็นส่วนสำคัญในกลยุทธ์การตลาดแบบพิเศษของภรรยาขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ